เมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา พุทธศาสนิกชนจำนวนมาก ได้พร้อมใจกันมาร่วมพิธีถวายคิลานเภสัชและอุปกรณ์ทางการแพทย์ เนื่องในวันธรรมชัย ณ ห้องแก้วสารพัดนึกสอง สภาธรรมกายสากล วัดพระธรรมกาย โดยภายในงานได้รับความเมตตาจากพระครูวิบูลนิติธรรม ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์ นำบูชาพระรัตนตรัย ส่วนพุทธศาสนิกชน ได้กล่าวคำอาราธนาศีลห้าพร้อมกันนี้คณะสงฆ์ได้นำสวดมนต์บทธรรมจักกัปปวัตตนสูตรด้วยความพร้อมเพรียง ก่อนที่จะได้ร่วมกันนั่งสมาธิ เพื่อกลั่นกาย วาจาและใจ ให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ ตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธัมมชโย จากนั้นคณะเจ้าภาพได้นำกล่าวคำถวายปัจจัยสี่เป็นสังฆทาน พิธีกล่าวคำถวายปานะเป็นสังฆทาน พิธีกล่าวคำถวายอุปกรณ์การแพทย์ พิธีกล่าวคำถวายยารักษาโรคและพิธีกล่าวคำอธิษฐานจิตเพื่อตั้งผังสำเร็จในชีวิต ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถาโดยย่อว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสว่าความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ สมมติฐานของโรคภัยไข้เจ็บมีสองประการ คือประการแรกเกิดจากเหตุในปัจจุบัน ประการที่สองเกิดจากเหตุในอดีต เหตุจากปัจจุบันประการแรกก็คือความเสื่อมของสังขาร ความแปรปรวนของร่างกาย ประการที่สองฤดูกาลที่เปลี่ยนแปลง ประการที่สามอิริยาบถที่ไม่สม่ำเสมอ นั่งมากเกินไป ยืนมากเกินไป เป็นต้น ประการที่สี่ถูกประทุษร้าย ที่กล่าวมาข้างต้นเป็นที่มาของความเจ็บป่วย ถ้าได้ยาดีหมอดีถูกกับโรคทันเวลา ก็ช่วยบำบัดให้โรคทุเลาและหายได้แต่เหตุในอดีตที่เกิดจากวิบากกรรมที่เคยทำไว้ในอดีต ตามมาส่งผลให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บ อันนี้ถ้าได้หมอดียาดีทันเวลา ก็ไม่สามารถให้โรคภัยทุเลาลงได้ หรือหายไปได้ ซึ่งจากกรณีศึกษาของคุณครูไม่ใหญ่ เกิดจากการผิดศีลห้า และกรรมมักโกรธในอดีต มาปรุงแต่งให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บมากมาย บาปนั้นต้องสู้ด้วยบุญบุญเท่านั้นที่จะช่วยให้โรคภัยไข้เจ็บทุเลาเบาบางลงได้ ซึ่งเป็นที่มาที่พวกเราทุกคนในที่นี้ได้พร้อมใจกันมาสั่งสมบุญ พิธีถวายยารักษาโรคแด่พระภิกษุสามเณรอาพาธในครั้งนี้ พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพและพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ก็ได้น้อมถวายยารักษาโรคแด่คณะสงฆ์ สำหรับกิจกรรมงานบุญในวันนี้สร้างความปลื้มปิติแก่ทุกท่านเป็นอย่างมาก ที่ได้มีโอกาสมาสั่งสมบุญร่วมกัน เพราะการถวายยารักษาโรคแด่พระภิกษุสามเณรอาพาธถือเป็นการต่ออายุพระพุทธศาสนา ดังที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่า ใครที่ได้ดูแลพระภิกษุผู้ป่วยไข้ เหมือนได้ดูแลรักษาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอง ดังนั้นใครได้มาสั่งสมบุญในครั้งนี้ ย่อมเป็นผู้ที่ได้ทำตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ และทำให้พระภิกษุสามเณรนั้นแข็งแรงยิ่งยิ่งขึ้นไป เราทั้งหลายย่อมมีอายุวรรณะสุขะพละตามไปด้วยค่ะ
ก็วันนี้มีความปลื้มใจมากค่ะ ที่ได้มาร่วมบุญแล้วก็ร่วมความแสดงความกตัญญูกตเวทีกับหลวงพ่อธรรมชโยหลวงพ่อของเรานะคะ ซึ่งพระคุณของท่านไม่มีประมาณค่ะ พูดไปคงไม่หมด แต่ว่าวันนี้เป็นวันหนึ่งที่ ลูกๆทุกคนเนี่ยจะได้มาร่วมกันแสดงออกถึง ความกตัญญูในพระคุณของท่าน อยากให้หลวงพ่อรู้ว่า ลูกรักหลวงพ่อมากๆ แล้วก็ เทิดทูนหลวงพ่อมากๆนะคะ สำหรับตัวเองก็ตั้งใจมากค่ะ วันนี้ที่ต้องมาให้ได้นะคะ แล้วก็ได้มาร่วมกันถวายยาถวายเครื่องมืออุปกรณ์การแพทย์ในวันนี้นะคะ ในส่วนของบุญญารักษาโรคเนี่ยจริงก็เป็นความรู้สึกที่เรารู้สึกได้ว่าเราจะพบหมอดียาดี ในทุกครั้งที่เรามีปัญหาหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ของเราที่มีปัญหาเนี่ยนะคะ เราก็ทุกครั้งก็จะอธิษฐานอย่างนี้ค่ะว่าถ้าเราเมื่อเราได้ทำบุญยารักษาโรคแล้วก็อุปกรณ์การแพทย์เนี่ยที่เราเจ็บป่วย เราก็จะพบกับ คุณหมอที่จะรักษาเราให้ได้ดีนะคะ เรานึกถึงบุญแล้วก็นึกถึงว่าขอบุญที่เราได้ทำเนี่ยค่ะ ส่งผลบุญตลอดเวลา นะคะ ก็ใจก็ปลื้มใจก็ใสแล้วก็ทำให้เรามีความสุข อันนี้เป็นผลบุญที่เราเห็นทันตาเลยค่ะ จะก็จะปลื้มแล้วก็นำบุญเนี่ยส่งให้กับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ญาติพี่น้องแล้วก็ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วด้วยนะคะ ก็เป็นบุญที่ ได้ที่ใจ แต่สิ่งหนึ่งที่ด้านนอกทางด้านข้างนอกก็คือเรื่องธุรกิจการงานก็ตรงนี้ก็ส่งผลอย่างชัดเจนนะคะ ในทุกครั้งที่ทำก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่ค่ะ